พาไป vlog หนึ่งวันที่อีเกียบางนาค่ะ คือเอ็มไม่ได้ไปอีเกียมานานมาก ไปถึงก็คือไปทานข้าวก่อนเลยค่ะ เราจะมีบัตรอีเกีย Family นะคะ ก็คือจะมีสิทธิพิเศษสำหรับอีเกีย Family เลย อันนี้คือจะเป็นโซนที่เป็น food court ของทางอีเกียนะคะ ไปถึงแล้วก็ไปหยิบรถเข็นค่ะ แล้วก็ใส่ตัวถาดแบบนี้เลย อันนี้คือเอไปช่วงเดือน Pride Month นะคะ ก็คือจะมีน้ำดื่มของอีเกียที่เป็นกระป๋องนะ เป็นลายแบบว่าสีรุ้งแบบนี้ทุกคน จานแรกที่หยิบก็จะเป็นตัวสเต็กแซลมอนเลยนะคะ คือแซลมอนชิ้นใหญ่มากทุกคน คือ food court อีเกียก็คือแนวยุโรปมากค่ะ จะเป็นอาหารแนวสวีเดนใช่ไหม มีตัว meatball นะคะ มีไก่แล้วก็มีแบบไส้กรอกเขาก็จะมีแบบว่าอาหารให้เลือกเป็นเซตนะคะ เราก็สามารถสั่งได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวไก่นะคะ ไก่อบคือชิ้นใหญ่มากนี่อันนี้ของ A นะคะ สั่งมาเป็นตัวที่เป็นปลาทอดแล้วก็ไส้กรอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวมักกะโรนีทุกคนคือแบบน่ากินมากมีเฟรนช์ฟรายนะคะ คือมื้อนี้เราคือจัดเต็มค่ะ ก็จะใช้ตัว IKEA Family นะคะ ก็จะมีสิทธิพิเศษของตัว IKEA Family ด้วยก็สามารถไปสมัครสมาชิกกันได้ที่ IKEA นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องดื่ม refill นะคะ สามารถเลือกแก้วให้ตามน้ำที่จะกินเลย ถ้าเป็นน้ำอัดลมนะคะ ก็จะเป็นแก้วแบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ตัวซอสนะคะ ก็จะมีให้เราสามารถกดเองได้ตามใจชอบทุกคนมีซอสให้เลือกเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำร้อนนะคะ ก็สามารถกดได้เองแบบนี้เลยค่ะ เป็นโซนน้ำอัดลมนะคะ ที่เราหยิบแก้วมาเมื่อกี้เนอะก็สามารถกดน้ำได้แบบ refill ไม่อั้นกันเลยค่ะ แล้วก็ได้เวลากินแล้วนะคะ ตัวที่เป็นปลาทอดกับไส้กรอกเนี่ยคือเยอะมาก แล้วก็มีตัวสเต็กแซลมอนนะคะ แล้วก็มีมักกะโรนีอันนี้ แล้วก็มีตัวไก่อบอันนี้ทุกคนมันใหญ่มาก ไปลองชิมกัน วันที่เอไปรู้สึกว่าเฟรนช์ฟรายเนี่ยจะทอดไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะทุกคน แต่ก็น่าทานได้ แต่ว่าแบบชอบซอสมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่แบบกินซอสเยอะอยู่แล้ว แล้วเขาให้เราแบบบีบได้ไม่อั้นแบบนี้ถูกใจคนรักซอสเลยค่ะ เมื่อกี้จิ้มกับซอสมะเขือเทศไปแล้วนะ อันนี้คือจะมาจิ้มกับซอสที่อยู่ในตัวที่เป็นปลาทอดแล้วก็ไส้กรอกนะคะ ทุกคน รสชาติก็คือเหมือนแบบซอส sour cream ที่เขาขายอยู่ในอีเกียทุกคนอร่อยดีค่ะตัวสเต็กของ A ตัวนี้นะคะ เขามีตัวเลมอนมาให้ด้วยนะ แล้วก็บีบเลมอนไปก่อนเลย ถึงแม้ว่าจะบีบเลมอนแล้วนะ กินไปสักพักก็รู้สึกเลี่ยนทุกคน คืออาหารแบบเลี่ยนมาก คือแบบเป็นแนวสวีเดนจริงๆอะแต่ตัวปลาทอดดีทุกคนกรอบมาก แล้วก็อร่อยมาก แป้งก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ มีเนื้อปลาเยอะอยู่นะ ไปกินกันแล้วคือไส้กรอกที่ให้มาสองอันก็คือกินแล้วจุกๆไปเลยจ้ะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เอก็มาร้านนี้เลย ร้านที่เป็นกาชาปองนะคะ เพราะว่าเอเนี่ยจะไปตามล่าหาแหวนมองโกเล่ค่ะทุกคน คือเป็นร้านกาชาปองของบันได Official Shop เลยนะ มีอยู่ที่เมกาบางนาด้วย เข้าไปคือเราจะไปหาแหวนมองโกเล่เลยแล้วคือแบบไป ละลานตากับตัวกาชาปองเยอะมาก มีกาชาปองแบบว่าให้เลือกเยอะมากทุกคน คือแบบน่ารักน่ารักแล้วก็เนี่ยเขาก็มีแบบตัวอย่างให้ดูนะคะ เป็นแบบของญี่ปุ่นเลยนะ คือแบบน่ารักมาก แบบไม่ต้องเดินทางไปญี่ปุ่นก็สามารถหมุนกาชาปองที่ไทยเราได้นะคะ แล้วก็ปรากฏว่ามองโกเล่หมดจ้ะ หลังจากที่เราอกหักกับแหวนมองโกเล่นะคะ เราก็เดินมาข้างๆทุกคนเป็นคาเฟ่ Care Bear น่ารักมากนะ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่าทุกคนกำลังเดินอยู่ในอีเกียนะคะ แล้วเราก็ ไปเดินในอีเกียกันดีกว่าค่ะ ทุกคนชอบ mood ในอีเกียมากคืออีเกียเขาจะจัดเป็นโซนจะเป็นโซนห้องนอนโซนห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจัดได้แบบน่ารักมากแล้วก็สามารถไปดูเป็นแรงบันดาลใจในการแบบว่ามาจัดบ้านเราได้ทุกคนแล้วเนี่ยคือเอชอบโคมไฟอันนี้มากทุกคนแต่ราคาคือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ คือแรงมากแม่อันนั้นมันแพงไปฉันก็เลยไปเจออันเล็กนะคะคือแบบอันเล็กมีไฟอยู่อันเดียวทุกคนอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เหมือนจะเห็นป้ายราคาไหมอันนี้คือแบบลองไฟนะว่าแบบถ้าแบบมาถ่ายกับเล็บถ่ายงานของเราเนี่ยมันจะได้ไหมก็คือแบบ ประมาณนี้เลยก็ได้อยู่นะแต่คือเออยากได้ไฟมาถ่ายคอนเทนต์นะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันอารมณ์เหมือนเป็นโคมไฟมากกว่ามันก็ไม่ได้สว่างถึงขั้นแบบมาถ่ายคอนเทนต์อะไรขนาดนั้นอันนี้คืออะไรฉันหาว่ามันเปิดยังไงนะคะมันเสียบปลั๊กยังไงก็คือเสียบข้างล่างนะคะและตัวหัวแล้วเขาก็สามารถแบบปรับได้นะว่าจะให้แสงไปทางไหนนี่คืออะไรลองถ่ายสมมติว่าเราจะแบบอารีวิวแหวนตัวนี้ว่าถ่ายมาในกล้องแล้วจะเป็นยังไงบ้างก็สว่างอยู่นะแต่เราว่ามันแบบสว่างไม่สุดนะคะก็เลยแบบไม่ได้เอามาอันนี้แหวนน่ารักมากทุกคนได้มาจากงานแซบ on sale นะคะเป็นของอะไรนะ Night Studio ไหมคือมันเป็นไข่มุกที่แบบน่ารักมากจริงซื้อมาคู่กับตัวที่เป็นข้อมือนะคะแล้วก็ไปทำเล็บมาใหม่ค่ะนี่คือแบบเป็นลูกแก้วที่เป็นลายหัวใจทุกคนเลิศมากฉันก็คือชั่งใจอยู่นานมากว่าจะเอาน้องกลับมาบ้านไหมนะคะน้องอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเก้าบาทอันนี้ทุกคนแล้วก็มองว่าไฟไม่น่าพอก็เลยไม่เอามาอันนี้คือแบบลองมาใช้ไฟตัวนั้นแล้วเรามาถ่ายกับหน้าตัวเองแล้วจะเป็นยังไงก็ เราว่ามันสว่างไม่พอนะคะคือเวลาเราไปเดินอีเกียเราก็จะได้แรงบันดาลใจในการจัดบ้านนะคะคือของเขาน่าใช้มากทุกคนคือมันเป็นบ้านที่หลุดออกมาจาก Pinterest อะไรยังไงอย่างนั้นนะคะเออแล้วก็ไปเจอโซนที่เขาจัดห้องไว้แบบทำคอนเทนต์งี้ใช่ไหมไว้ถ่ายคลิปทุกคนแล้วเขาใช้ไฟตัวนี้แต่เราคิดว่าไฟตัวนี้อีเกียก็ไม่มีขายนะคะเออไปหาไฟอย่างงี้ดีกว่าทุกคนและอันนี้เป็นแบบไฟหน้ากระจกอะคือแบบโอ้โหสว่างสว่ายมากจากที่เดินในโซนอีเกียมาหลงมานะคะก็ออกมาข้างนอกได้ก็มาเจอกับร้านนิโกแอนทุกคนมันน่ารักมากคือแบบมีของกระจุกกระจิกน่ารักมากนี่เป็นสติกเกอร์น้องแมวนะคะเป็นโปสเตอร์คือแบบน่ารักมากนิโกแอนก็เหมือนเป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันนะคือมีมาเปิดอยู่ที่
หลัง
เมกะบางนาแล้วอะแกคือเมกะบางนาคือใหญ่มากแล้วก็แบบมีทุกอย่างจริงๆทุกคนก็จะมีของกระจุกกระจิกนะคะในนิโกแอนนะเออนี่เป็นผ้าเช็ดหน้าที่แบบลายแบบว่าวินเทจมากชอบเลยทุกคนเป็นแบบรองเท้าแตะที่เป็นลายน้องแมวอะ น่ารักมากแล้วมีให้เลือกหลายสีเลยนะคะอันนี้จะเป็นแบบว่าพวกที่เป็นแบบ diffuse ใช่ไหมที่แบบทำให้แบบห้องหอมมีเทียนหอมด้วยของนิโกแอนทุกคนนี่ก็ไม่รู้ว่าแบบมีนิโกแอนที่แบบเมกะบางนานะคะคือเปิดโลกมาปิดท้ายวันนี้นะคะด้วยการไปทานมื้อเย็นนะคะที่ร้านนี้เลยอ่านว่าอะไรอะจากำซองอ๋อคือเป็นร้านอาหารเกาหลีที่แบบน่ารักมาก คือเออยากกินจำปงนะคะ ยังไม่เคยกินจำปงเลย อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มในร้านนะคะ เป็นตัวน้ำองุ่นนะทุกคนมันออกแนวแบบหวานๆนะ คือต้องกินแบบเจือจางนิดนึงและเมนูแรกของเราก็มาเสิร์ฟนะคะอันนี้เป็นโตโบกีทุกคน คือแบบดีงามมาก น่ากินมากมาแบบในกระทะร้อนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโอเด้งนะคะหนึ่งเซตก็จะมีหกไม้แบบนี้ทุกคน โอเด้งคือแบบซดน้ำซุปร้อนๆนะคล่องคอมาก คือแบบน่ากินมาก แล้วก็ตัวเต้าหู้ปลาของเขาก็คืออร่อยนะ ก็มาด้วยแบบไม้เล็กกำลังดีนะคะ กินแบบนี้คือฟินเลยจ้ะ อันนี้เป็นชุดที่เป็นหมูผัดแล้วก็มีซุปกิมจิมาให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็โอเคนะ แบบน่ากินมาก เป็นแบบเส้นวุ้นเส้นแบบจับแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่เอรอคอยนะคะนั่นก็คือจำปงทะเลนั่นเองทุกคน คือไม่เคยกินจำปงนะ แต่ว่าเห็นในซีรีส์เกาหลีมาเยอะมากก็เลยอยากลองดูทุกคน แล้วแบบพอได้กินคำแรกคือเส้นมันดีมาก คือมันเป็นเส้นแป้งที่แบบกำลังดีอะหนึบๆ แล้วคือตอนแรกให้เส้นมาเยอะมาก คิดว่าจะกินไม่หมดใช่ไหม แต่เออโอเคกินหมด และน้ำซุปอะก็คือเข้มข้นนะคะ คือมันไม่ได้ออกแนวแบบว่าเป็นโคชูจังค่ะนะ คือมันกลมกล่อม เออมันอร่อยอะแบบซดน้ำซุปไปเยอะมาก ดูหน้าตา คนมีความสุขกับการกินนะคะ
ในซีรีส์มานานหลายสิบปีมาก
น่ากินจัง
ชิมดิ ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
มันคืออะไรอ่ะ
บะหมี่มันดูเหมือนบะหมี่ต้มยำ คือตำโปง
คือ จำปงแปลว่าอะไร
ชื่ออาหารเกาหลี นิดหนึ่ง
ที่เห็นเป็นโจ๊กเป็นชอบมันน่ากินมากเลย
แม่หมุนดิ
หมุน
ก็ร้านนี้เลยทุกคนไปตามกันได้นะคะ บรรยากาศดีเหมือนอยู่เกาหลีเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยทุกคนรอคิวไม่นานด้วยนะที่เมกะบางนาค่ะ ไปกันต่อยังไม่จบนี่คือไป เมกะบางนาคือเหมือนไปทุกประเทศเลยนะ อันนี้มาเจอโกโจที่ EVEANDBOY นะคะ โกโจเขา X กับ K ทุกคนเป็นแบบคอลเลกชันของโกโจนะคะ จะมีตัวที่เขียนคิ้วนะคะ แล้วก็มีอายไลเนอร์ด้วยทุกคน ที่เขียนคิ้วคือลายแบบบาดใจมากเราที่เป็นสาวกโกโจเนี่ยคือเห็นแล้วแบบโอละลายมากๆทุกคนนี่ก็จะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะ มีตัวที่เป็นสีอ่อน อันนี้จะเป็นสีอ่อน มีแบบน้ำตาลอ่อนนะนะคะ เดี๋ยวลองเขียนให้ดู ที่ปกติเอก็เคยเคยใช้เคสแล้วก็หมดไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อใช้นะคะ เพราะปกติเนี่ยไม่ค่อยได้เขียนคิ้วแล้วเราแบบสักคิ้วถาวรมา เออพอมาเจอเคสเราอยากได้คืออันเนี้ยแบบจึ้งใจมากทุกคนสายตาที่มันสะท้อนกับแสงคือแบบโอ้โหละลายมาก อันนี้ก็จะเป็นสีที่แบบเข้มกว่าสี palette ตัวเมื่อกี้นะคะ นี่ก็จะมีความเข้มกว่าทุกคน คือเอามาแล้วแบบไม่กล้าใช้อยากจะเก็บเนี่ยทุกคนนะ อันนี้ก็คือจะเปิดเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างสองลายแบบนี้ ตัวที่เป็นโกโจใส่แว่นเนี่ยเขาจะแบบเป็นโทนสีน้ำตาลที่อ่อนกว่านะคะ ถ้าเกิดเป็นหน้าโกโจที่เป็นตาสีฟ้าเนี่ยก็คือจะเป็นสีที่เข้มกว่า เดี๋ยวเทียบให้ดูชัดๆเลยดีกว่า นี่เทียบให้ดูเลยความแตกต่างนะคะ แต่เอก็เลือกสีเข้มกว่ามานะคะ เพราะว่าชอบลายกล่องที่ดวงตาโกโจสีฟ้ามันแบบว่าเรืองแสงมากทุกคนมันเล่นแสงจริง ไปต่อกับตัวอายไลเนอร์นะคะ ก็จะมีให้เลือกสองสีเป็นสีน้ำตาลกับสีดำนะคะ เดี๋ยวเขียนให้ดูเลยนะ คือแบบเขียนง่ายมาก แล้วก็แบบติดทนมาก อันนี้ก็คือสงสัยว่าเขาเป็นโกโจซาโตรุแบบใดนะคะ ก็คือเขามีเขียนสลักชื่อว่าโกโจซาโตรุในแท่งอายไลเนอร์แบบนี้ทุกคนคือแบบ ปังไม่ไหวค่ะ สีดำก็คือชัดมากกรีดง่ายมีทุกคนแล้วก็แบบว่าทนน้ำทนเหงื่อแน่นอนนะคะ คือแบบหลายวันมากกว่าเอจะล้างออกนะ ใครอยากได้ก็ไปหาโกโจกันได้นะคะ ที่ Eve and Boy เลยค่ะ เลิศมาก ก่อนจะกลับนะคะ ก็ไปกินไอติมของอีเกียทุกคนเขาก็จะมีให้เราไปซื้อ coin มานะคะ แล้วก็มาหยอดเหรียญอย่างนี้ไอติมก็คือแปดบาททุกคนจะเป็นไอติมที่เป็นเนื้อแบบ นมถั่วเหลืองอะ่ะ คือรสชาติคล้ายๆแบบน้ำเต้าหู้ทุกคนแต่ว่ามันอร่อยนะเนี่ย ก็จะใส่ตู้แบบนี้กดปุ่มนะคะ แล้วน้องก็จะ บีบเป็นไอติมออกมา แบบนี้เลยทุกคนแล้วแบบรสชาติดีอยู่นะแล้วก็คือแบบคนให้ความสนใจเยอะมากคนกินเยอะมากแล้วก็แปดบาททุกคนแบบมันคุ้มมาก ก็คือเป็นเครื่องทำไอติมแล้วก็จ่ายไอติมแบบนี้เลย แล้วก็เนื้อคือนุ่มมากทุกคนและไอติมไม่หวานเลย เหมาะกับแบบสายสุขภาพมากใครที่แบบแพ้นมวัวอะไรเงี้ยกินได้แน่นอนแล้วก็ไปซื้อเป็น coin มานะคะ แล้วก็จะได้กรวยมาแล้วก็เอากรวยเนี่ยมาวางไว้ในเครื่องทำไอติมกดปุ่มไอติมก็จะออกมาแบบนี้เลยทุกคน รสชาติดีนะ อย่างที่บอกก็คือมีความเป็นแบบนมถั่วเหลืองอะ่ะ คืออร่อยดีกับสุขภาพมากใครที่แบบแพ้นมวัวอะไรเงี้ย กินได้แน่นอนอร่อยนะคะ แล้วก็แท่งละแปดบาททุกคนดีงาม จบคลิปอีเกียแล้วก็เมกะบางนาเท่านี้ทุกคนคือแบบห้างใหญ่มาก เดินยังไงก็เดินไม่หมดเมื่อยไปหมดเลยจริงๆ